EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ list เพลงของเรายังไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ฟังเริ่มจากท้องฟ้าโหมดพระจันทร์นะคะคิดดีไม่ได้เลยและปิดท้ายยิ่งดุยิ่งชอบสำหรับใครที่เป็นสายร็อก ไม่ว่าจะเป็น Slot Machine หรือว่าค็อกเทลรอนิดนึงนะคะเปิดแน่ๆนะคะอาจจะต้องเป็นเบรกสุดท้ายส่วนใครที่เป็นสาย T-Pop เดี๋ยวจะทยอยสลับกันเปิดไปนะคุณผู้ฟังว่าตอนนี้ T-Pop เพียบนะคะเยอะมากเอาเป็นว่าหลายคนก็อาจจะอยากฟังเพราะซ้อมเตรียมที่จะไป Gotcha Pop Concert คือเวทีโชว์ Performance แห่งปีนี่ไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งนะคะคุณผู้ฟังจัดถึงครั้งที่3แล้วสำหรับ Gotcha Pop Concert ไม่ว่าจะเป็นใครที่คุณอยากเจอ BUS นะคะ LYKN PERSES Proxie Pixie Trinity Dice Kara Wiz แล้วก็ Gel Boys นะคะเตรียมตัวไปสนุกด้วยกันอ่านข้อความจากเห็นทวิตเตอร์ใน X นะคะแล้วก็เอ็นดูบอกว่าขออนุญาตสอบถามประชากร นะคะ พิเศษนะคะที่จะไปงานกัชชาปีนี้ได้ไหมคะ รบกวนกดหัวใจให้นิดหนึ่งนะคะว่าเนื่องจากปีที่แล้วกิฟต์นะคะทางแอดมินเนี่ยนำแท่งไฟน้องเขียวม่วงไปแจกไม่ทราบจำนวน10นาทีเกลี้ยงเพราะฉะนั้นอ่ะก็ไปกดละกันใครจะไป ชอบเวลาที่แบบแต่ละด้อมเขาก็ดูแลจัดการในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็น่าเอ็นดูนะคะเพราะฉะนั้นเราไปเจอกัน 24 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะฮ3 4 ชั้น G อ่ะราคาบัตรยืนอยู่ที่ 2,500 ส่วนราคาบัตรอื่นๆบัตรนั่งมีหลากหลายตั้งแต่ 1,500 ไปจบที่ 4,000 เอาที่สะดวกใจชอบแบบไหนไปแบบนั้นคุณจะได้สนุกไปด้วยกันนี่คือครั้งที่3ที่เราจะสนุกไปด้วยกันนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และโปเต้มันฝรั่งกรอบรูปเกลียว อร่อยเคี้ยวเพลิน กรอบเกลียว เขียวโปเต้
คืนนี้ค่ะเพราะคืนนี้ตรงกับวันพุธ 02-665-8373 ถ้ารู้สึกอึดอัดไม่ไหวทนมานานละทั้งสัปดาห์รอมั่นใจแล้วว่าเอาวะวันนี้จะขอแชร์เรื่องตัวเองแล้วฟังพี่ๆเขา 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเจอกันกับเผือกเติ้ลแล้วก็หอมพร้อมๆกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้มันฝรั่งกรอบรูปเกลียวอร่อยเคี้ยวเพลินกรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เรียกได้ว่าเปิดไปถนนตรงไหนก็รถติดไม่ต้องรายงานอะไรให้คุณผู้ฟังรู้สึกหงุดหงิดก็แล้วกันก็ไปตามดวงค่ะดวงที่เราจะพาไปก็คือ GPS จะพาเราไปตรงไหนแค่นั้นเลยแล้วเราก็เลือกกดไปกดไปเอาสิ่งที่ดีที่สุดเพราะบางทีเรายังคาดการณ์ไม่ได้หรือว่าสิ่งนั้นดีจริงหรือเปล่าและ GPS เราจะพาเราไปตรงไหนขอให้ทุกคนโชคดีแค่อยากให้คุณเดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยไม่ต้องนอนคิดเยอะทำอะไรนอนอะไรทำอะไรไม่ได้นอนดูเพดานยังคงสนับสนุนให้นอนดูเพดานเฉยๆในบางวันที่รู้สึกตึงเครียดเพราะว่าถ้าเกิดนอนไถอะไรมากๆอาจจะยิ่งเครียดไปกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเช่น นี่เจอข่าวอ่านแล้วก็แบบอะไรวะ ตามจับหนุ่มวัย 22 สุดแสบ อัดคลิปเปลือยแฟนเด็กอายุ 13 ส่งให้แม่ดู ขู่ถ้าเลิกกันจะเอาไปเผยแพร่ ประโยคไหนถูกก่อน อายุ 22 คบกับเด็ก 13 ถ้าเราพูดด้วยกฎหมายมันไม่ควรแต่ในความเป็นจริงบางทีเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็มีแฟนเร็วขึ้น ผู้ใหญ่บางคนก็ ไม่ได้รู้ว่ากฎหมายมันไม่ถูกแต่เราชอบเขาอันนี้มันก็ผิดทั้งแล้วเขามันเอาผิดกับเด็กไม่ได้อยู่แล้วเพราะเด็กคือเด็ก 22 ก็คือโตแล้วโตกว่าใช่ไหมคะอันนั้นก็หนึ่งอัน ก็ผิดทุกข้อ และถ่ายเปลือยอีก พอเอ้ย คนรักกันเขาไม่ทำอย่างนี้นะถูกไหมเพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครจะคบใครนะคะไอตอนรักกันมันก็ดูจะ เขาคงปรารถนาดีกับเราไว้เป็นที่ระลึกเฮ้ยฟังที่ระลึกมันอาจจะไม่มีจริงนะคะมันจะเป็นที่ระลึกในทางร้าย ใจแข็งเข้าไว้ถ้ามีใครสักคนยื่นข้อเสนอแบบนี้ว่าฉันรักเธอจึงทำแบบนี้ อย่าไปรักกับมันค่ะคุณผู้ฟังอันนี้เตือนไว้คร่าวๆเอาที่ตัดสินใจเอาเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเจอสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ในแต่ละวันและคืนนี้ขอให้คุณนอนหลับสบายพรุ่งนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ผู้ฟังสงสัยว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่คือหมอกหรือฝุ่นคะพี่ ที่
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป